คนจนเฮลั่นกันอีกแล้วนะคะ อนุมัติแล้วนะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจนต้องฟังเลยนะคะ แจกเงินของขวัญปีใหม่นะคะ รับสูงสุดคนละ สองพันสี่ร้อย บาทกันเลยทีเดียวนะคะ จะเป็นวันไหนที่จะได้นะคะ เดือนไหนที่จะได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันนะคะ ว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนรับชมนะคะแม่บุ๋มก็อยากขอกำลังใจนะคะ ด้วยการกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปและข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแม่บุ๋มเล่าข่าวอีกแล้วนะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจนนะคะ เตรียมเฮกันได้เลยนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ที่ประชุมสบสก็ได้มีการเห็นชอบนะคะ ว่าจะแจกเงินต่ออีกนะคะ สามเดือนให้กับผู้ที่ถือบัตรคนจนนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็แจกมาแล้ว สาม เดือนนะคะ เดือนละ ห้าร้อย บาทนะคะ จากเดิมจะได้ สองร้อย สามร้อย บาทนะคะ ก็เพิ่มเป็น แปดร้อย นะคะ หรือว่า เจ็ดร้อย บาทต่อคนเลยนะคะ หลายครอบครัวก็พากันไปรูดซื้อสินค้าที่ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐกันเยอะมากเลยนะคะ ก็ได้เงินเพิ่มได้ของมาเพิ่มกันด้วยนะคะ และหนึ่งในนั้นนะคะ ก็เป็นครอบครัวของแม่บุ๋มเองนะคะ ก็มีหนึ่งบัตรนะคะ สามารถแลกนะคะ รูดซื้อสินค้าได้เยอะทีเดียวนะคะ เอาละค่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ที่จะได้รับสูงสุด สองพันสี่ร้อย บาทนี้นะคะ ก็คือจากเดิมนะคะ จะได้ สามร้อย นะคะ บางคนก็ได้เพิ่ม ห้าร้อย เป็น แปดร้อย นะคะ แปดร้อย เพิ่มอีก สาม เดือนนะคะ ก็คือจะได้ตั้งแต่มกราคม ถึงมีนาคม หกสี่ กันเลยนะคะ ที่จะได้รับเงินนะคะ แปดร้อย คูณ สาม เดือนก็เป็น สองพันสี่ร้อย บาทเลยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องนะคะ ที่ได้ รับเงินกันตรงนี้นะคะ สำหรับใครที่ถือบัตรคนจนนะคะ และบางคนก็บอกว่าแล้วฉันล่ะไม่มีบัตรคนจนทำยังไงดี ฉันอ่ะจะได้เงินไหมนะคะ ก็คือจะได้เหมือนกันนะคะ แต่จะเป็นโครงการคนละครึ่งนะคะ สำหรับคนเก่านะคะ ก็ได้ใช้เงินอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีการเติมเงินให้นะคะ อีก ห้าร้อย บาทนะคะ ในเดือนมกราคมถึงมีนาคมนะคะ สามารถใช้ต่อได้เลยนะคะ ไม่ต้องรีบใช้นะคะ ก็จะต่ออายุให้อัตโนมัติเลยนะคะ ไม่ต้องลงทะเบียนเพิ่มอีกนะคะ และสำหรับรายใหม่นะคะ หรือว่าเคยลงทะเบียนไปแล้วแต่โดนตัดสิทธิ์นะคะ ไม่ใช้ภายใน สิบสี่ วันก็สามารถลงทะเบียนเพิ่มได้อีกนะคะ จำกัดสิทธิ์เพียง ห้า ล้านคนนะคะ ลงได้ตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมนะคะ วันเดียวเท่านั้นนะคะ ใครที่ยังไม่เคยลงทะเบียนก็รีบตื่นมาลงทะเบียนนะคะ แต่เวลา หกโมงเช้าถึง ห้าทุ่มนะคะ แต่ปกติแล้วนะคะ ตามที่แม่ปุ๋มเคยลงมานะคะ ก็ หกโมงประมาณ เจ็ดโมงสิบนาทีเนี่ยก็สิทธิ์เต็มกันแล้วนะคะ ไม่สามารถลงได้แล้วนะคะ ใครที่ต้องการลงนะคะ ตื่นแต่เช้ากันเลยนะคะ ตั้งนาฬิกาปลุกตีห้าเลยค่ะ ตื่นมานะคะ รอหกโมงเช้าค่ะ เปิดหน้าเว็บก็สมัครได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบข่าวเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าของข่าวอื่นๆจะนำมาแจ้งให้ทราบอย่างรวดเร็วเลยนะคะ ใครไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อแจ้งเตือนนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบข่าวเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ